ค่ะแล้วเสร็จแล้วถามว่าจะไปขายที่ไหนคะเลี้ยงแล้วเนี่ย แล้วตัวเท่าไหร่ขายยังไงนะคะตอนนี้ก็ มีผู้ที่สนใจนะคะก็ได้ นะมาสอบถามแอดนะคะเดี๋ยวแอดจะบอกว่าแพะหนึ่งตัวเนี่ยเขาขายยังไงนะคะเขาขายเป็นกิโลนะคะ ตัวหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวนี้กินแล้วมาดูเขากินก่อนโอ้นี่กินกระท้อนกระท้อนนะกินกระท้อนอ่ะ นะแพะหนึ่งตัวเนี่ยประมาณ20โลนะคะที่เราจะขายได้นะ โลละประมาณ120นะคะ ตัวนึงก็ประมาณ 2,000 กว่านะคะ ตัวนึงอะตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะตัวขนาดนี้ก็ จะประมาณ 3,000 ละอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ประมาณ 3,000 ละ นะคะเขาชั่งนะคะเขาชั่งเป็นตัว ตัวละประมาณโลละ120ตัวหนึ่งก็ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 นะคะตอนนี้นะคะเราสามารถจับได้หลายตัวแล้วแต่ว่าตอนนี้เราต้องการเลี้ยงไว้ให้มีน้ำหนักดีก่อนนะให้มีน้ำหนัก เพราะว่ายังไม่โตเต็มที่นะคะ โลละ120นะคะแต่ว่าแม่พันธุ์ก็จะไปอีกราคานึง แม่พันธุ์ก็จะแพงหน่อยนึงนะคะ ตอนนี้เขาก็มาติดต่อไว้แล้วนะแต่ว่าเรายังไม่อยากขายนะคะ นะ ยังไม่อยากขายถ้าบอกขายวันไหนวันใดเขาก็มาจับละนะ กิโลละ120นะคะเพราะฉะนั้น20ตัวก็จะได้เท่าไหร่นะลองคูณไปนะคะตัวละประมาณเอาตีขั้นต่ำ20โล20โลก็ตัวนึงประมาณเท่าไหร่บางทีมันออกลูกมาถ้าเราโชคดีนะตัวหนึ่งเราก็จะได้ ลูก2ตัวแม่1ตัวก็จะได้ลูกแฝด นะเดี๋ยวมาดูนะคะ นะเป็นคำถามที่ถามมากเลยว่าจะไปขายที่ไหนมีตลาดรองรับนะคะ นะแม่ค้าเนี่ยตอนนี้เริ่มมาจองแล้วนะแต่ว่า เราก็ยังไม่อยากขายเนาะ เรายังไม่อยากขายนะคะ นี่อยู่ในกระมังยังไม่อยากขายก็คืออยากให้มันได้น้ำหนักดีก่อน น้ำหนักดีแล้วค่อยขายนะคะ ก็แม่ค้าก็เริ่มมาติดต่อแล้ว แต่ว่าเรายังไม่ขาย เดี๋ยวพามาชมอีกนิดนะคะ ตอนนี้กำลังพักนะคะ พักละ คือมาทีไรก็ชื่นใจนะคะ มาแล้วมาแล้วแพะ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 อันนี้ออกใหม่นะคะ ออกใหม่ ออกใหม่ดูนะออกใหม่ ตัวละ120นะคะเอ้ยไม่ใช่ตัว110โลละ120เขาขายเป็นกิโล ขายเป็นกิโลอย่างนี้ก็ได้แล้วตัวนี้เนี่ย แต่ว่าเรายังไม่อยากขาย มีตลาดรองรับนะคะ และการเลี้ยงก็ไม่ยากนะคะ ปล่อยตามธรรมชาติ ตอนนี้พักแล้ว ตอนนี้พักแล้ว เนี่ยอยู่ในกระมัง อยู่ในกระมัง ชอบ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 อยู่ในกระมังนะคะ อยู่ในวงบ่อ ตัวน้อยตัวน้อยเพิ่งออกมา ลงทุนไป100,000นะคะ พร้อมโรงเรือนด้วยนะคะ100,000ตอนนี้ เลี้ยงประมาณปีหนึ่งก็ขายมาได้ประมาณ40,000กว่าละ แล้วก็อยู่ตรงนี้อีก ถ้าเราจะขายวันไหนก็เขาก็จะมารับเลยนะคะ อยู่ในกระมังละ อยู่ในกระมังเลยค่ะ เข้าไปเลย เข้าไปเลยนอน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  นอนได้เลย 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 มาทีไรก็ชื่นใจนะคะ เอาแล้วร้องแล้ว ร้องแล้วนะคะนี่ได้ตัวเดียวออกมาตัวเดียว เพิ่งออกนะคะเนี่ย สีน้ำตาล สีน้ำตาล เรื่องราคานี่เราก็โอเคอยู่นะคะ พอใช้ได้อยู่ เนาะขายเป็นกิโล มันก็ง่ายกว่าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะคะ ง่ายกว่า ตรงที่เขาไม่ยุ่งยาก เลี้ยงก็ง่ายอะไรก็กิน ราคาก็ถือว่าใช้ได้นะคะ ราคาถือว่าดีนะคะ ชั่งเป็นตัวเลยนะชั่งเป็นกิโลเลย กิโลละ120นะคะเอาแล้ว เอาแล้วพักแล้ว พักอยู่วงบ่อ พักแล้วครับ พักแล้วนะ พักแล้วนะคะ พักแล้ว พักก่อน เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ตอนนี้เขาพักแล้ว ตัวเล็กตัวน้อยนะคะ ตัวเล็กตัวน้อย น้องแพะ ตัวเล็กตัวน้อยไปแล้ว พักกันก่อน พักก่อน พักก่อน เห็นไหมคะ ตัวเล็กก็จะเยอะเพราะว่าเราได้ลูกแฝดเยอะเลย ลูกแฝดเยอะนะคะ ตัวละ2ตัวละ2นี่ก็เป็นคู่แฝดกัน เนี่ยตัวเนี้ยประมาณ 2,000 เนี่ยตัวเนี้ยตัวอย่างเงี้ยนะคะ แต่ตอนนี้เรายังไม่จับนะ เจ้าของเขายังไม่จับขายนะคะ ตัวเล็กตัวน้อย มาดูซิตอนนี้พักกันแล้ว แบ๊ะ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 มาดูซิ แบ๊ะแบ๊ะแบ๊ะมาดูซิอ้าว ใครนอนพักใครนอนพักใครนอนพักเหนื่อยแล้วโอ้ยหลับแล้วหลับมาดูหลับมาดูเขานอน หลับแล้วมาดูนะคะ ดูนะคะ ดูท่านอนเขาท่าหลับเขา น่ารักน่ารักจริงๆมาดูน้องแพะนะคะซึ่งการเลี้ยงแพะก็ถือว่าสร้างรายได้ให้กับ เกษตรกรได้นะคะเป็นอาชีพเสริมก็ได้นะคะ อาชีพเสริมนะคะซึ่งเราสามารถเลี้ยงไว้ จำหน่าย ตัวนี้น่ารักจังเลยดูเขานอนดูเขานอนดูเขานอน ห้ามรบกวน ห้ามรบกวนใช่ไหมจะนอนแล้วใช่ไหม จะนอนแล้วนะจะนอนแล้ว รู้ภาษาด้วย รู้ภาษานะคะแบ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 ะ เดี๋ยวเข้ามาดูนะเดี๋ยวมาดูเขานอนหลับนะ แอบดูแอบดูก่อน แอบดูเขานอนหลับกัน แอบดูเขานอน เขานอนหลับแล้วนอนหลับบงบ่อ แอบดูนะคะ เดี๋ยววันนี้แอดมาแอบดู อันนี้เป็นคอกเขา คอกนี่จะมีทั้งคอกสูงคอกต่ำนะคะซึ่งแพะเนี่ยเขาเป็นสัตว์ที่ ไม่ชอบอะไรที่มันชื้นมันแฉะนะไม่ชอบขี้โคลนนะคะเขาชอบสะอาด นะนี่ก็มาดูลูกเล็กนะ มาดูลูกเล็กเขานะ ตัวนี้คู่นี้ นี่แม่เขาแล้วตัวนี้ออกใหม่นะคะคู่เขา คู่กัน นะ แอนให้ดูใกล้ๆนะคะนี่คู่นี้ลูกเขา คู่นี้เป็นลูกเขาแล้วนี่ก็ลูกตัวนี้ เนี่ยตัวเนี้ยประมาณ 2,000 กว่า 2,000 ถึง 3,000 อ่ะตัวเนี้ย นะคะวันนี้เรามาดู มาทีไรชื่นใจอ่ะ ชื่นใจทุกทีเลยตื่นแล้วอยู่วงบอก เดี๋ยวมาดู นี่อีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็นเกล็ด กากนะคะเขาเรียกว่ากากผักบุ้งนะคะเอาไว้ให้เขากินนะคะเวลา ยามที่ขาดแคลนอาหารนะ